สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่าย รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมายกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ พบกับดิฉันนะคะวริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะ อาจารย์คะ เรามาพูดถึงระบบรัฐสภากันดีกว่าคราวที่แล้วอธิบายความไปแล้วแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าระบบรัฐสภาของเรามันมีจุดอ่อนยังไงบ้างคะ
ครับ เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถจะให้อำนาจ
ค่ะ
อยู่ในมือของคนใดคนหนึ่งได้ นะครับเพราะถ้าหากใช้ผิดขึ้นมาก็เสียหายนะครับไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับดังนั้นในระบอบประชาธิปไตยเขาถึงต้องมีการแบ่งแยกอำนาจ
ค่ะ
นะครับก็ให้ฝ่าย
อืม
ออกกฎหมายเป็นฝ่ายหนึ่งเพราะรัฐบาลต้องอยู่ใต้กฎหมายไม่ใช่อำเภอใจ
ค่ะ อืม
นะครับฝ่ายบริหารก็มีอำนาจภายใต้กฎหมาย ทีนี้มีแค่สองฝ่ายก็ไม่พอก็ต้องมีฝ่ายตุลาการ ฝ่ายตุลาการก็จะคอยตัดสินนะครับใช้อำนาจที่เรียกว่าอำนาจตีความกฎหมายนะตัดสินว่ารัฐบาลเนี่ย
อืม
ใช้อำนาจไปถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับสามอำนาจนี้ก็ถ่วงดุลกัน
อืม
นะครับทีนี้ปัญหาของระบบรัฐสภามันคืออะไร นายกรัฐมนตรีมาจากเสียงข้างมากของสภา ก็แปลว่านายกมีเสียงข้างมากในสภา
ค่ะ
และดังนั้นจึงแปลว่านายกจึงสามารถ คุมสภาได้
อืม
ด้วยการใช้เสียงข้างมาก ไอ้ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารซึ่งต้องเป็นคนละฝ่ายกันและถ่วงดุลกัน ก็กลายเป็นว่าอะไรครับในเมื่อรัฐบาลไปครอบงำได้ก็กลายเป็นพวกเดียวกัน
อืม
นะครับปัญหา ของการใช้อำนาจนะครับที่ ไม่ชอบ นะครับหรือเกิดปัญหาขึ้นมามันก็เลยมีขึ้นมาได้ นะครับเพราะว่า รัฐบาลจะมีเสียงข้างมากและชนะโหวตในสภา
อืม
เสมอ
ใช่ค่ะ
เหลือแค่ฝ่ายค้าน
อืม
ซึ่งเป็นเสียงข้างน้อย
ค่ะ
ซึ่งยกมืออย่างไรก็ ก็แพ้ นะครับนี่คือจุดอ่อนของระบบรัฐสภานะครับนั่นคือ เราจะได้รัฐบาล ที่เป็นเผด็จการ ที่เราเรียกกันว่าเผด็จการรัฐสภาเนี่ยความหมายคือตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับคือพวกมากกว่าก็ชนะโหวตตลอดรัฐบาลก็มีคุมสภาได้หมด นะครับอันนี้คือข้อเสียแบบที่หนึ่งคือเกิดเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งไปนะครับเราเรียกว่าระบบเผด็จการรัฐสภา ความจริงถูกไม่หมดถ้าจะให้ดีกว่าต้องเรียกเผด็จการโดยใช้พรรคการเมืองเพราะรัฐบาลเขาจะใช้พรรคการเมืองเนี่ยคุมสสของพรรคให้ยกมือให้รัฐบาลไง
อืมค่ะ อืม
นะครับจึงต้องเรียกว่าเผด็จการโดยใช้พรรคการเมือง
ค่ะ
นะครับนี่คือแบบแรกหรือในทางกลับกันนะครับปัญหาแบบที่สองคืออะไรครับ รัฐบาลเนี่ยตั้งขึ้นมาโดยที่ไม่สามารถจะมีแค่พรรคเดียวตั้งได้เพราะไม่มีพรรคไหนได้เสียงข้างมากเกินครึ่ง ก็ต้องไปรวมพรรคอื่นๆ กลายเป็นรัฐบาลผสม
ค่ะ
นะครับทีนี้ การที่พรรคใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นรัฐบาลก็ไปชวนเอาพรรคอันดับสามอันดับสี่หรืออันดับห้า มาร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ยถามว่าเขาใช้อะไรครับในการไปชวนมาร่วมรัฐบาล หรือพูดกลับกันครับพรรคอันดับสาม สี่ ห้าเนี่ยเขาขออะไรครับเป็นค่าตอบแทนในการมาร่วมรัฐบาลเขาต่อรองอะไร
ก็อาจจะขอพวกเก้าอี้รัฐมนตรีต่างๆค่ะ
นั่นแหละ ขอตำแหน่งรัฐมนตรี ระบบรัฐสภาเนี่ยนะครับถ้าไม่เป็นเผด็จการไปเลยก็จะเป็นปัญหาแบบที่สอง คือกลายเป็นการเมืองแบบแบ่งเค้ก
อืม อืม
นะครับแล้วรัฐบาลก็จะอ่อนแอครับเพราะอะไรฮะเพราะรัฐบาลจะอยู่หรือไปขึ้นอยู่กับว่ายังมีเสียงข้างมากเกินครึ่งอยู่หรือไม่ ดังนั้นพรรคร่วม รัฐบาลก็ต้องคอยเอาใจนายกนะครับจะไปสั่งอะไร นะครับก็ลำบากในกระทรวงซึ่งแบ่งให้เขาไปแล้ว
อืมค่ะ
ก็เลยกลายเป็นรัฐบาลอ่อนแอไว้ง่ายคือระบบรัฐสภานะครับถ้าไม่เป็นรัฐบาลเข้มแข็งจนกลายเป็นเผด็จการไปเลย
ค่ะ
ก็อีกแบบหนึ่งครับคืออ่อนแอไปเลยซึ่งแย่ทั้งคู่
อืม
และนี่คือข่าวร้ายครับ
อืม
ประเทศไทยใช้ระบบการเมืองที่ มีปัญหาครับ
ฟังดูแล้วมีแต่จุดอ่อนอาจารย์ แล้วมันมีจุดแข็งบ้างไหมคะ
อ่ะมี จุดแข็งก็มีนะครับเพราะจุดอ่อนของระบบประธานาธิบดีคืออะไร
ค่ะ
ประธานาธิบดีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยถ้าเขาต้องการ กฎหมาย หาเสียงเอาไว้เนี่ยจะทำได้ต้องมีกฎหมายพอเขาเสนอร่างกฎหมายเข้าสภาไปเนี่ยประธานาธิบดีไม่มีเสียงข้างมาก
อือฮึ
นะครับนั้นกฎหมายบางทีมันก็ไม่ผ่าน
ค่ะ
เพราะตัวเองไม่มีเสียงข้างมาก
อือฮึ
นะครับหรือต้องการงบประมาณนะครับเขียนเป็นร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ขอให้สภาอนุมัติ ปรากฏว่าตัวเองก็ไม่มีเสียงข้างมาก
ค่ะ
ไอ้กฎหมายงบประมาณก็ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่มีเงินในการจะมาบริหารประเทศตามที่หาเสียงไว้นี่คือข้อเสียของระบบประธานาธิบดีซึ่งตรงเนี้ยระบบรัฐสภาไม่เจอปัญหานี้เพราะอะไรครับเพราะนายกมาจากเสียงข้างมากของสภานายกจึงมีเสียงข้างมากในสภาแน่ๆแต่ปรากฏว่าในทางปฏิบัติของเราเป็นยังไงครับสสฝ่ายรัฐบาลจะไม่ตรวจสอบรัฐบาล
อืม อืม ค่ะ อืม มันกลับกันอือฮึ ค่ะ
จะมีแต่ฝ่ายค้านซึ่งฝ่ายค้านไม่ได้เลือกนายกคนนี้นะแต่กลับต้องมาคอยตรวจสอบ
อืม อืม
ยกมือทีไรก็แพ้ นะครับดังนั้นเนี่ยระบบรัฐสภาเนี่ยมัน
ค่ะ
มันจึงมีจุดอ่อนแต่ปัญหาคือว่า ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นราชอาณาจักร นะครับเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเราจึงไม่สามารถใช้ระบบประธานาธิบดี ได้เพราะระบบประธานาธิบดีคือระบบที่ประมุขของประเทศ
ค่ะ
ที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารด้วยมาจากการเลือกตั้งประเทศไทยจึงไม่สามารถใช้ระบบประธานาธิบดีได้เราจึงต้องใช้ระบบรัฐสภาต่อไปแต่มันมีจุดอ่อน
ค่ะ เอาเป็นว่าเราทราบแล้วจุดแข็งจุดอ่อน แต่ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าเราจะแก้ปัญหาระบบรัฐสภาแบบนี้ได้ยังไงอาจารย์
จุดอ่อนจะแก้ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละตรงประเด็นที่สุดเลย
มันต้องมีทางแก้ใช่ไหมคะ
แต่เวลาหมดแล้ว
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว
ทางแก้มีเรามาต่อในคราวหน้า
นะคะ โอเคค่ะ ทิ้งท้ายไว้ในคราวหน้านะคะ ต้องมาติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ วันนี้ดิฉันและอาจารย์ปริญญาลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ